สกพอ.จับมือ 4 ภาคีเครือข่ายธุรกิจร่วมจัดงาน EEC Cluster Fair 2023 เดินเครื่องขับเคลื่อนชูนโยบายส่งเสริมการลงทุน ชู 5 คลัสเตอร์ 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย จัดแสดงนวัตกรรมสุดทันสมัย เสริมแกร่งผู้ประกอบการตั้งเป้าดึงดูดนักลงทุนทั่วโลก สร้างหมุดหมายใหม่แห่งการลงทุนของไทยในพื้นที่ EEC ในปี 2565 ถึง 2570 เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ได้วางแนวทางการพัฒนาพื้นที่ให้สอดรับบริบทของโลกอุตสาหกรรมในอนาคต โดยตั้งเป้าหมายดึงเม็ดเงินลงทุนเข้าประเทศ 2.2 ล้านล้านบาท กระตุ้นเศรษฐกิจเติบโต 5% ต่อปี รวมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นรองรับการลงทุนด้วย
ก็งานใน EEC Pavilion ก็จะโชว์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ EEC นะครับตั้งแต่ที่มาที่ไปแล้วก็สิ่งที่ EEC พยายามจะทำทั้งในเชิงเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งในเชิงชุมชนต่างๆพวกนี้จะเอามาเล่าเป็นเรื่องราวให้ประชาชนฟังนะครับแล้วก็จะมี ตัวนวัตกรรมหรือมีการผลิตผลที่เกิดขึ้นใน EEC นะฮะเอาไปโชว์ในนั้นด้วยครับ ก็จะมีทั้งเชิงสาระในเชิงสัมมนานะครับก็จะมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เรามากันวันนี้ฮะมามีอภิปรายกันแล้วก็มีการคุยกันว่าต่อไปจะเดินหน้ากันเป็นยังไงและจุดแข็งของประเทศที่ทุกคนจะช่วยดึงกันเข้ามาในประเทศจะทำยังไงบ้างก็จะหลักๆก็จะเป็นการสร้างความหวังนะฮะให้ทุกคนได้รู้ว่า EEC สามารถจะช่วยประเทศได้จริงจังจริงๆ
ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า EEC มีศักยภาพในการที่จะจัดงานระดับประเทศ แล้วก็งานนี้ก็มีงาน international ที่เข้ามาด้วยนะครับคืองาน Mira ซึ่งถือว่าเป็นงานทางด้าน exhibition ที่เป็นที่ยอมรับของโลกทีเดียวก็ได้กระจายรายได้แทนที่จะกระจุกอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับ ก็ EEC ตอนนี้ก็มีความมั่นใจในการด้วยท่านภายใต้การนำท่านเลขากับทาง TCEB ก็ร่วมกันมาในการที่จะโปรโมทในพื้นที่นี้ว่าสามารถจัดไมซ์ได้อย่างดีครับ
ก็ทางสภาอุตสาหกรรมเราให้ความร่วมมือกับงานนี้อย่างเต็มที่นะคะ ผลงานที่ ทางสภาอุตสาหกรรมได้ทำแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการ ถ้าสามารถมาดูที่งานนี้ได้ ก็จะเห็นถึงความสำคัญที่เราได้ทำไปนะคะ ตัวอย่างที่ผู้ประกอบการได้ทำก็สามารถที่จะมาเห็น หรือคนที่ไม่เข้าใจนะคะผู้ประชาชนทั่วไปที่สนใจก็สามารถที่จะมาดูได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ค่ะ มองกล้อง <laughs> คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับผู้ประกอบการที่มาร่วมงานนะคะค่ะ
พวกเราชาวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรู้สึกดีใจมากนะครับที่มีงานจัดงานอีเวนต์อย่างนี้เกิดขึ้นครับแน่นอนครับคนได้รับผลประโยชน์นะครับแรกสุดก็คือคนกลุ่มท่องเที่ยวไม่ว่าที่พักที่กินนะครับเราเองก็โดยสมาชิกโดยกลุ่มพัทยาโดยส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะมีทริปนะครับ ราคาพิเศษมาจำหน่ายและก็มีทริปนะครับ มาสนับสนุนงานนี้นะครับโดยเฉพาะอยากให้เขาล่องเรือยอชต์หน้าพัทยากันเนี่ย50 ท่านนะครับนั่นคือสิ่งที่เรานำมาเพื่อให้นะครับเราเชื่อว่านะครับ การจัดงานแบบนี้จะเติมเต็มคนท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าคนตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยครับครับผมอยากจะเชิญชวนนะครับมีการจัดงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะผมว่ามันเป็นโอกาสนะครับของประชาชนโดยทั่วไปผมว่าน่าจะเข้าชมได้ด้วยไม่ใช่เฉพาะที่ต้องมาลงทุนอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่า สิ่งที่อยากจะ เห็นเนี่ยก็คือว่าคนในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยผมอยากให้เข้านะครับไปดูเหล่านี้ด้วยนวัตกรรมต่างๆอาจจะมี เอามาช่วยนะครับโรงแรมตัวเองเอามาช่วยอุตสาหกรรมตัวเองได้ครับ
ครับก็ เราต้องไปติดตามกันนะฮะวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นะฮะหอการค้า และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เราได้มี การนำสินค้าต่างๆมาโชว์นะฮะสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเราเองเนี่ย ได้มีการ ทำการค้า เชิญชวน ให้ทุกคนมาเที่ยวแล้วมาดูว่าที่เราไปทำการค้ากับต่างประเทศของเรานั้นเนี่ย เรามีอะไรบ้าง ถ้าทุกท่านอยากที่จะ รับรู้รับทราบว่าเราทำการค้ากับต่างประเทศ ที่เราไปเชิญชวนคนมาลงทุนและไปลงทุนต่างประเทศนั้นเนี่ยเรามีอะไรบ้างเราต้องมาดูกันในงานนะฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็นไฮไลท์สำคัญที่จะทำให้การค้าการลงทุนของเราเนี่ยสามารถเจริญรุ่งเรืองไปในอนาคตในข้างหน้าได้ครับ
ก็6 ถึง 8นะครับที่สวนนงนุชนะครับ อย่านอนอยู่กับบ้านอยู่เฉยๆนะครับหยุดดูซีรีส์สักชั่วคราวนะครับเอามาดูงานซึ่งและออกจากบ้านมาดูสิ่งใหม่ๆไปเติมในซึ่งความหวังกับชีวิตนะครับได้ความรู้แล้วผมคิดว่าคนที่ไปสามารถจะได้กลับอะไรมาแบ่งปันให้กับคนที่บ้านแล้วไปเล่าต่อกันได้อีกเยอะครับ